สถานีต่อไป เจริญนคร Next station เจริญนคร
นี่มันบ้าไปแล้ว พวกเขานี้มีกระทั่งรถราง ทำไมไม่มีระบบรถรางอีกแล้ว ถ้ามันยังมีอยู่ก็คงจะดีนะ และมันยังดีต่อมลพิษทางอากาศอีกด้วย ชาวต่างชาติได้เข้ามาบอกไว้ว่า ฉันอยากจะเห็นมันถูกสร้างขึ้นใหม่อีกครั้ง มันคงจะเจ๋งน่าดูหากใครที่เกิดทันยุคปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด หรือปีพศ สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด หรือเมื่อราว หนึ่งร้อยสามสิบหก ปีที่แล้ว ก็ช่วยมาคอมเมนต์หน่อยนะว่ากรุงเทพเป็นแบบนี้จริงๆหรือเปล่า เดี๋ยวแอดจะรออ่าน เข้ามาคอมเมนต์ที่ใต้คอมเมนต์นี้นะ ไม่ใช่ว่าเข้ามาในฝันเรื่องราวนี้คงต้องย้อนกลับไปในสมัยประเทศสยาม ทำถนนเส้นแรกของประเทศ นั่นก็คือถนนเจริญกรุง เริ่มสร้างเมื่อปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด และก็เปิดให้ประชาชนสัญจรเมื่อปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ เรียกได้ว่านี่คือถนนแบบจริงๆจังๆ เส้นแรกของประเทศไทย เนื่องจากว่าในสมัยก่อนการเดินทางของประชากรคือเรือ หรือไม่ก็เกวียนผลปรากฏว่าถนนเส้นแรกของสยามนั้นใช้เพียงอิฐเรียงตะแคงเท่านั้นจึงทำให้เกิดความชำรุดไปอย่างรวดเร็ว ไม่สะดวกทั้งรถม้าหรือรถเจ๊ก ซึ่งรถเจ๊กนั่นก็คือรถลากแบบนี้นี่แหละ หรือแม้กระทั่งคนเดินเท้าก็ไม่สะดวก ด้วยเหตุผลนี้จึงทำให้ชาว
อังกฤษ
นามว่าจอห์น ลอฟตัสได้ขออนุญาตต่อรัฐบาลทำสัมปทานการรางขึ้นเมื่อปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ซึ่งสมัยนั้นพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าก็มีพระบรมราชานุญาตให้นายจอห์นดำเนินกิจการได้ และถัดจากนั้นเพียงแค่หนึ่งปีในปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด จึงถือกำเนิดเปิดพิธีรถรางครั้งแรกของสยาม แต่สมัยนั้นยังเป็นรถรางม้าใช้ม้าในการลากจูง ซึ่งมีเส้นวิ่งระหว่างพระบรมมหาราชวัง บริเวณศาลหลักเมืองไปยังถนนเจริญกรุง และภายหลังจึงได้เปลี่ยนไปใช้ระบบการเคลื่อนไหวด้วยไฟฟ้าแทน ซึ่งรถรางโดยกระแสไฟฟ้านี้ก็เปิดพิธีเดินขบวนครั้งแรกเมื่อปีคศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ จนในที่สุดรถรางของพระนครก็ได้ขยับขยายถึง สิบเอ็ด สาย รวมระยะทางกว่า ห้าสิบสามจุดห้า กิโลเมตร จนเมื่อเวลาผ่านมาเมื่อพ้นสงครามโลกครั้งที่สอง สมัยนั้นประชาชนก็เริ่มมีรถมีราและทางเลือกในการเดินทางมันก็มีมากขึ้น ไอ้เจ้ารถรางก็เสื่อมความนิยมสัมปทานการเดินรถจากเอกชนก็ได้สิ้นสุด รัฐบาลจึงได้มาดำเนินการต่อ และท้ายที่สุดก็เริ่มมีนโยบายจากรัฐบาลให้ยกเลิกกิจกรรมรถรางทิ้งไปซะ และก็ยกเลิกรถรางทั้งหมดเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด
วันสุดท้ายของรถรางของผมนี้ ได้มาสิ้นสุดที่เชิงสะพานพระพุทธยอดฟ้าบ้านเราสวัสดีครับ
ตัดภาพมาในยุคปัจจุบัน ระบบขนส่งทางรางในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนั้นมีมากกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ สถานี รวมระยะทางกว่า สองร้อยสามสิบแปดจุดเก้าห้า กิโลเมตร และในอนาคตระบบรางของประเทศและกรุงเทพมหานครก็จะขยับขยายไปเรื่อยๆ โดยมีทั้ง บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที Airport Rail Link Monorail และรถไฟความเร็วสูง เมื่อทั้งคนไทยและต่างชาติได้เข้ามาเห็นคลิปรถรางของสยาม เราไปดูความคิดเห็นมุมมองของคนไทยและคนต่างชาติ และคนที่เคยใช้บริการรถรางว่าเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ความคิดเห็นแรกได้เข้ามาบอกไว้ว่า ยังมีประเทศหนึ่งในยุโรปที่ยังคงใช้ระบบรถรางและมันยังทำงานได้ดีในการจราจรเช่นกัน ความคิดเห็นต่อมาจากคนไทยได้เข้ามาบอกไว้ว่า รากฐานความศรีวิไลในเวลาต่อมา พูดถึงนะ เสียดายความเป็นรถรางแบบนี้ นักท่องเที่ยวต่างชาติคงใช้บริการเยอะเพื่อชมเมือง ถ้ายังใช้อยู่ในปัจจุบัน ความคิดเห็นต่อมาจากชาวต่างชาติได้เข้ามาสอบถามไว้ว่ามีพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับรถรางในกรุงเทพบ้างไหม มันน่าเสียดายที่ปัจจุบันไม่มีรถรางเลย คงจะดีถ้ายังมีรถรางในเมืองเก่า ความคิดเห็นต่อมาจากคนไทยได้เข้ามาบอกไว้ว่า เกิดมาไม่เคยขึ้น ไม่เคยเห็นครับ อายุจะหกสิบแล้ว ความคิดเห็นต่อมาจากชาวต่างชาติได้เข้ามาบอกไว้ว่า ฉันอยากจะเห็นมันถูกสร้างขึ้นใหม่อีกครั้ง มันคงจะเจ๋งน่าดู ความคิดเห็นต่อมาจากชาวเยอรมนีได้เข้ามาบอกไว้ว่ามันดูเหมือนประเทศเยอรมนีในปี สองพันยี่สิบสี่ จริงๆแหม่คุณพี่ก็อวยยศเกินไปแต่ดูจากบริเวณรอบๆแล้วทั้งถนนหนทางทั้งผู้คนทั้งตึกรามบ้านช่องมันก็ดูสะอาดหูสะอาดตาเหมือนกับเมืองในยุโรปจริงๆแหละ ความคิดเห็นต่อมาจากคนที่เคยใช้บริการได้เข้ามาเผยราคาว่าที่นั่งเบาะนิ่มห้าสิบสตางค์ที่นั่งไม้หนึ่งสลึง ความคิดเห็นต่อมาได้เข้ามาเผยราคาอีกแล้วแหละคนนี้เขาได้บอกไว้ว่าเคยนั่งตู้แรกมีเบาะห้าสิบสตางค์ตู้หลังพื้นไม้ยี่สิบห้าสตางค์ ความคิดเห็นต่อมาจากชาวฝรั่งเศสได้เข้ามาบอกไว้ว่านี่มันบ้าไปแล้วพวกเขานี่มีกระทั่งรถราง แม่ลูกพี่คนนี้ก็น่าจะตกใจแหละเพราะไม่เคยรู้ว่ากรุงเทพก็เคยมีระบบขนส่งแบบนี้อยู่ด้วย ความคิดเห็นต่อมาจากชาวต่างชาติได้เข้ามาบอกไว้ว่ามาถึงกรุงเทพครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด เห็นได้ชัดเลยว่ามันสายไปกว่า เก้า ปีน่าเสียดายจริงๆซึ่งคนนี้มาถึงกรุงเทพหลังจากที่ระบบรถรางของไทยถูกยกเลิกไปแค่ เก้า ปีเท่านั้น ความคิดเห็นต่อมาจากชาวต่างชาติได้เข้ามาบอกไว้ว่าทำไมไม่มีระบบรถรางอีกแล้วถ้ามันยังมีอยู่ก็คงจะดีนะและมันยังดีต่อมลพิษทางอากาศอีกด้วย และเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นอย่างไรกับคลิปนี้กับบ้านเมืองของกรุงเทพในสมัยก่อนถ้าหากใครเกิดทันเมื่อหนึ่งร้อยสามสิบกว่าปีที่แล้วก็อย่าลืมลงมาคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์นะว่าในสมัยนั้นเป็นแบบนี้หรือเปล่าก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆของคุณได้รับรู้ได้นะว่ากรุงเทพเนี่ยก็เคยมีอะไรแบบนี้ด้วยขอบคุณทุกคนที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ได้เข้ามาสนับสนุนกด Super Thanks ให้แอดและขอบคุณคอมเมนต์สายไวเม้นหนึ่งเม้นสองที่เข้ามาให้กำลังใจแอดเสมอและเรามาเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ